ฮัลโหล มาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นตอนพิเศษ เพราะว่าหรือเปล่าไม่พิเศษหรอก ก็คือจะไม่ได้พาเที่ยวนะวันนี้ แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับ training ของที่นี่นะคะ ซึ่งวันนี้BamBiiจะพาไป train อะไร เขาเรียกว่าการ train wine tasting ค่ะ จริงๆไม่มีอะไรมากนะก็แค่อยากดื่มไวน์ฟรี <laughs> เจ้าเข็มนี้คือเข็มอะไร จริงเขาก็ไม่ได้บอกให้ติดนะ แต่ด้วยความที่เราเคย train มาแล้วนะคะ wine tasting เมื่อประมาณ 7-8 ปีที่แล้ว นานมาก สมัยนั้นจะดีหน่อยตรงที่ว่าการ training จะเป็นการ train จาก Wine and Spirit Education Trust โดยตรง เพราะฉะนั้นก็จะมีการสอบเกิดขึ้นด้วยหลังจาก train เสร็จนะคะ เพื่อที่จะได้ใบประกาศนียบัตร และได้เจ้าเข็มนี้มาก็คือเราจะสำเร็จ เลเวล 1 ของคนที่อยากจะ ทำการ ต่อยอดนะคะ เพื่อที่จะทำงานเกี่ยวกับ Food and Beverage หรือว่า สนใจเรื่องไวน์ต่อเป็นแบบว่าอยากทำงานเรื่องการชิมไวน์หรือ Spirit ต่อไปนะคะ ก็จะสามารถต่อยอดไปสอบเป็น Level 2 Level 3 Level 4 ได้ ซึ่ง ก็จะยากมากนะจริงๆแล้ว ซึ่งเราโชคดีมากที่สมัยนั้นก็คือกาตาร์แอร์เวย์ยัง ให้ train แล้วก็ได้รับประกาศนียบัตร ซึ่งตอนนี้จะไม่มีแล้วนะคะ โอ้ มีประโยชน์นะ มาถึงสนามบินเก่าของโดฮาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงพักเบรกตอนเช้าก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะ เทรนเนอร์ก็เลยบอกว่าทุกคนเรามีเป็นแบบโซนกาแฟแล้วก็ชาให้ดื่ม วันนี้แขกรับเชิญของเราอยู่นี่ค่ะ
แสงนี้ดูไม่ดีเลยอ่ะ
อุ้ยโอ้ย
ไม่เห็นน่ะ
แต่งหน้าจัดมากไปดีกว่า
Okay, thank you very much.
Hi, Rasami from Thailand as well. Okay. I love anything with alcohol.
Yeah.
<laughs> รอด้วย พักครึ่งสองได้เวลาเข้าห้องน้ำ กินเยอะมาก Yeah, it becomes sweet.
Okay. So what happens?
Oh, petrol smell. In Riesling we trust.
What the dog doing?
Alice, thank you for the training. <laughs> ในที่สุดก็เรียน train จบแล้วนะคะ train เป็นไงบ้างทุกคน หน้าแดงกันทุกคนเลยนะคะ
ดื่มสนุกมาก รู้สึกแบบว่า
แก้มชมพูธรรมชาติ
เลือดลมไหลเวียน
ไหลเวียนดี โดยไม่ต้องทานยาสตรีเพ็ญภาค
เลือดฝาด
ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย